ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือดุสิตเอ่อ ดุสิตอรุณเนาะมันจะเป็นแบบสวน สวนที่แบบว่าเราพามาเดินครั้งที่แล้วอะ ครั้งที่แล้วก็ดูไปแล้วเราก็ไม่ต้องดูแล้วมั้ง <laughs> เพราะว่าฝนมันตกนะทุกคนตกแรงอยู่นะ เนี่ยบรรยากาศประมาณนี้แหละไม่ต้องดูหรอกนะเพราะว่าครั้งที่แล้วก็พามาดูแล้ว อ่ะตอนนี้เราออกมาด้านนอกแล้วกันเนาะ <laughs> กางร่มมาทุกคนเห็นนะ กางร่มมาเดิน เนี่ยบรรยากาศ อ่ะเดี๋ยวพาแบบเดินดูด้านนี้กัน มันได้ feel อยู่นะกางร่มอ่ะ นี่น้ำตกนะฮะ นี่เป็นจุดที่แบบ สวยงาม มีน้ำตกน้ำอะไรอย่างงี้ อ๋อ เขาทำดีเนาะเขาทำแบบสวยดีอ่ะมีต้นไม้มีอะไรแบบเยอะแยะมากมาย แล้วต้นไม้ใหญ่ด้วยนะ คือเป็นสวนเหมือนแบบเหมือนไม่ได้เพิ่งทำอ่ะเหมือนทำมานานแล้วอ่ะ ต้นไม้ใหญ่ เดี๋ยวเราเดินเล่นๆกัน เดินไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ได้แบบว่า รีบร้อนเท่าอะไรเท่าไหร่ ต้นไม้ ต้นไม้ดอกไม้อุ้ยมีปลาด้วยนะ <laughs> มีปลาด้วยนะตรงเนี้ยแล้วปลาแล้วปลาก็ไม่โดดเนาะ คือปลาก็อยู่ด้านในไปเลยจบๆไม่โดดไม่ได้อะไรนะ เห็นไหมคนก็กางร่มมาเดินกันอุ้ยมันบรรยากาศมันฟินมากเลยนะทุกคนมันได้มันใช่มันเป๊ะมันปังมาก มันเป็นส่วนที่แบบทำแล้วมัน work มากเลย วันนี้ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากต้นนี้นี่เขาจะมีป้ายบอกเขาจะมีป้ายบอกอยู่นะ เห็นไหม ต้นกระบอกบอก ต้นกระบอก <laughs> มันมาเดิน เขาบอกว่าห้ามให้อาหารสัตว์นะครับ เพราะว่าเขาดูแลกันเองอยู่แล้วเนาะ บรรยากาศ ประมาณนี้ น่ารักน่ารัก ต้นไม้ชิลๆมากเลย คือแบบว่ามันดูเป็นธรรมชาติมันดูเหมือนแบบเหมือนธรรมชาติจริงๆเหมือนไม่ได้สร้างขึ้นมาเนาะ สีเขียวสดใสสีแบบสวยงาม ดอกไม้ก็สวย นี่เขาก็จะมีต้นอันนี้อีก อันนี้เขาบอกว่าเป็นต้นอะไรอ่ะต้นว่าแม่น้ำนะครับเฮ้ยมันน้องออกด้านข้างด้วยนะมีใบออกด้านข้างด้วย นี่สามารถเดินลงไปด้านล่างได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยเดินลงไปด้านล่างนะเราอยู่ด้านบนก่อนนี่ตรงนี้เขาจะบอกว่าเป็นรังนก ก็คือทำเป็นแบบว่า feel แบบรังนกอะไรเงี้ยมามาถ่ายรูปมาดูบรรยากาศอะไรตรงนี้ได้นะฮะ นี่ขึ้นมาครับ มันเป็นชุด มันเป็น จุดไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนี่เห็นไหม หนุนเดินขึ้นไปถึงข้างบนได้เลยนะครับ นี่เห็นไหม นี่ทางเดิน ฝนตกกรุงเทพมหานครฝนตกนี่มุมมุมนี้ก็คือดูวิวรถไฟฟ้าได้นะ รถไฟฟ้าก็จะเป็นศาลาแดงกับ สถานีราชดำรินะครับ ด้านหน้าของเราคือสวนลุม สวนลุมพินีนะครับ เป๊ะมากสวยมากเอาไม่มีรถไฟผ่านเลยอะ ยังไม่มีรถไฟวิ่งผ่านนะฮะ เอ๊ะตอนนี้ฝนหยุดยัง อาจจะยังมีปล่อยๆ จะให้รอดูแบบรถไฟก็รถไฟก็ไม่มา รถไฟไม่มาสักที ยังไงนี่ เอามาแล้วรถไฟมาแล้วนี่เห็นไหม ไปเลยรถไฟมาแล้ว อันนี้รถไฟจากศาลาแดงนะครับไปราชดำรินะครับ เขาจะมุ่งตรงไปทางสยามนะสาย ถ้าใครมาจากสยามก็มาเนี่ยมารถไฟนี้ได้นะ มาสายศาลาแดงนะครับ ไปแล้วรถไฟ เรียบร้อยอ่ะตอนนี้ฝนฝน ฝนหยุดแล้วมั้งเนี่ย ฝนหยุดแล้ว เดี๋ยวขอเก็บร่มแป๊บฝนฝนหยุดแล้ว นี่ บรรยากาศ สวยงาม ให้ดูด้านหลังให้ดูด้านหลัง เนี่ยต้นไม้แบบเยอะมากค่ะแล้วคือ <laughs> มันมันเป็นป่าเป็นอะไรจริงๆเลยนะ แล้วทางเดินเนี่ยคนเริ่มออกมาเดินเล่นกันเมื่อกี้ฝนตกแรงมาก ไป อ๋อ แม้เราต้องเดินขึ้นไปด้านบนก่อนปะ เดินขึ้นไปด้านบนแล้วค่อยเดินลงไปด้านล่าง นะครับ ไป ไปทางนู้นนี่ก่อน เดินขึ้นไปเหมือนเขานั่น เขาเขาก็จะมีแบบดนตรีประกอบ เรื่อยๆอะไรเงี้ยนะ อาจจะต้องเดินระวังนิดนึงเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันลื่น อันนี้ดอกอะไรอ่ะ มองไกลๆนึกว่าดอกเข็มไม่ใช่นะ ใช่ไหมไม่ใช่ สวยอ่ะ บรรยากาศดีฝนตกใหม่แล้วบรรยากาศดีมาก ดูดิ อยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่สวนดุสิตอรุณนะครับ ดุสิตอรุณ อยู่บริเวณสีลมนะฮะ ดุสิตเซ็นทรัลพาร์คนะครับอยู่ชั้นมันจะอยู่ระหว่างชั้นสี่กับชั้นห้านะอยู่ ระหว่างนี้ อุ้ยแต่แบบด้านหลัง คือมันเป็นป่าแล้วก็ด้านหลังเป็นวิว วิวตึกเนาะสวยมาก ได้โอเคไปแต่เดี๋ยวเราแบบเดินไปทางนี้กัน ไปทางนี้ไปทางนี้ เดี๋ยวลองดูวิวตรงนี้กัน โอ้ วิวตรงนี้ก็สวย โอ้สวยเนาะเห็นไหม นู่นเนาะ มันเป็นวิวแบบ เมืองอ่ะ เป็นวิวเมืองอ่ะ เดี๋ยวขอเดิน นี่เราต้องขึ้นไปด้านบน ตามเขาไป ด้านบน มันจะมีจุดให้เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ เราเดินตามกันไป ใครยังไม่มาก็ลองมาเที่ยวได้นะ โอ้โห คนตรงนั้นเต็มเลย รังนกเป็นรังนกจริงอะ <laughs> นกเต็มรังเลย <laughs> เออนกเต็มรังเลยเมื่อกี้อะ โคตรเยอะ ลองเดินดูว่าแบบ ยังไงต่อ ไป คือเดินไปมันก็จะเดินหยุดเดินหยุดนิดนึงนะเพราะว่าเขาถ่ายรูปกัน โอ้ตัวนี้แบบสูงมาก สวย สวยสวยงามสวยงาม โอ้ นี่ โอ้ อ๋อตรงนี้มันเป็นแบบจุดที่น้ำมันไหลลงไปไง นี่มันมีแบบต้นไม้ที่มันออกดอกออกดอกด้วยทุกคนนี่เห็นนะ สีชมพูสวยเชียว สวยมาก คนถ่ายรูปกัน เดินต่อ อุ้ยมุมนี้ก็ดีนะเนี่ย อืม เอาจริงมันต้องมาแบบตอนค่ำๆมีดอกไม้ต้นไม้ดอกไม้เยอะแยะ ถ้าเรามาตอนค่ำๆอ่ะ คนจะน้อย คนจะน้อยแล้วมันก็จะแบบว่า ได้บรรยากาศ เงียบๆเราขึ้นตรงนี้เราขึ้นตรงนี้ อ๋ออันนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังแบบ ดูแล เฮ้ยมีดอกไม้ด้วย นี่เป็นน้ำตกไหลออกมา สวยๆ สวยงาม วันนี้วิวเมือง วิวเมืองกรุงเทพสวยมากเลย อ๋อตรงนี้เป็นน้ำผุดอะ เป็นตาน้ำเหรอ <laughs> เป็นตาน้ำเหรอ feel ธรรมชาติเนาะ เห็นไหมเขาก็จะมีแบบว่าเยอะแยะเลย ไปทางนี้ ไปเดี๋ยวเราไปทางนี้ ต้นไม้ ต้นไม้ใบหญ้า สวยจัดเลยอะ ฝนตกใหม่ไง แล้วคือ มันมีความแบบเป็นแบบฟุ้งๆเป็นหมอกๆเป็นแบบเนี้ยเป็นความสดชื่นมีความแบบเป็น หยดน้ำมันสวยนะ นี่อีกจุดหนึ่ง เขามีตรงนี้ เขามีตรงนี้เห็นไหมข้างบนเห็นไหมนั่น <laughs> น้องอยู่ข้างบนนั่น จุดหนึ่งนั่นเห็นไหม เออ น่ารักดี นี่บรรยากาศแบบ สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะตอนนี้เราเดินขึ้นมาสูงสุดละ โอ้โห เสียงฟ้าร้อง ฝนกำลังจะมาอีกรอบหรือเปล่า นู่นโอ้โหคือมีเมฆไม่ดำแล้วนะแต่ว่าเสียงฟ้าร้องแบบคำรามแบบรุนแรงมากเลยทุกคน สงสัยจะมาอีกรอบ ไปดูน้ำเนี่ยไปดูนี่ น้ำพุ มีทั้งน้ำตกมีทั้งน้ำพุนะฮะ แล้วน้ำพุตรงนี้เนี่ย คนชอบเข้าไปอยู่ตรงกลางไปถ่ายรูปกัน นี่ อ่าอ่า ตรงนู้นคือ ตรงนู้นคือมันเป็นข้างล่างเห็นข้างบน ที่เขาบอกว่ามันเป็นแบบว่ากระจกเหมือนแบบส่องแสงลงไปข้างล่างอะเนาะ เราต้องเดินขึ้นไปด้านบนนู้นอีก เดินขึ้นไปมันก็จะได้วิวคนละแบบ เดี๋ยวขึ้นไปเสร็จปุ๊บค่อยเดินลงด้านล่างเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเข้าชั้นสี่ตอนนี้เราออกมาจากชั้นห้า แต่ว่าตอนขาลงเราจะลงชั้นสี่ วันนี้ดอกไม้สวยเชียว ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เดินยาวๆมาทางนี้ นี่มาทางนี้มาทางนี้ นี่เราต้องขึ้นทางนี้ โอ้ สวยงาม แต่ตอนนี้เราก็กำลังเดินขึ้นไปด้านบนนะฮะ ก็เดินตามกันไปเนี่ย มันจะมีทางให้เดิน แล้วก็ไปลงลิฟต์ตรงนู้นได้นะลงลิฟต์เป็นชั้นชั้นหนึ่งอ่ะ นี่ ตรงนี้ก็คือเป็นแบบจุดที่เดินขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับ ว้าวสวยมาก คือ คือแบบ กรุงเทพนี่คือแบบสุดเหมือนกันเนาะ มีหลายๆจุดที่แบบโอ้โหเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบระดับโลกได้เลยอ่ะเพราะว่าสวยมาก ทำสวยมาก อ่ะเดี๋ยวเดินต่อไปทางด้านหน้านะครับ ต้นไม้ต้นไม้ใหญ่ ว้าวนี่ไง <laughs> ที่เราเดินกัน ที่เราเดินมาก่อนหน้านี้ นู้นเห็นรถไฟมาเบาไกลๆ ต้นไม้เยอะเหมือนกันเนาะสวนลุม สวนลุมพินี อันนี้มันอาจจะมุมมองไม่กว้างมากนะครับสำหรับการถ่าย ครั้งนี้เพราะว่าตอนนี้เราใช้มือถือ ใช้มือถือในการถ่ายใช้กล้องมือถือถ่ายนะครับ อู้ สวย ด้านล่าง ลองลองเดินไปดูตรงนี้สิ เขาอาจจะมีแบบว่าการถ่ายรูปกันบ้างเล็กน้อยวันนี้ไง อู้ สวยเนาะ เห็นปะ ดูบรรยากาศ มันจะมีแบบทางเดินไม้ คือมันสวยเพราะมันเป็นทางเดินไม้ด้วยแหละ ถ้ามันเป็นแบบทางเดินเหล็กทางเดินปูนเลยธรรมดามันก็จะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยอะไร แต่พอมันมีทางเดินไม้อย่างเงี้ยมันแบบเป็นเข้ากับธรรมชาติ นี่คือ ก็ยืนชมวิว <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราเดินลงไปแล้วก็เราก็เดินลงไปด้านล่างเนี่ย ลงไปด้านล่างนู้นแล้วค่อยเดินเข้าแบบชั้นสี่นะครับ มันเชื่อมต่อกันระหว่างชั้นสี่กับชั้นห้านะ สวยงาม เดี๋ยวรถไฟฟ้ากำลังมา เดี๋ยวรอรถไฟฟ้าดีกว่า เราดูรถไฟฟ้ากัน อาจจะนานนิดนึง <laughs> เพราะว่านู่นกำลังมา กำลังพุ่งมาด้วยความเร็วสูง ให้ดูหน่อยนี่ ให้ดูผู้คน ให้ดูผู้คนที่กำลังเดินก่อน คือตอนฝนตกคือแบบสวยอยู่นะ พอฝนหยุดตกปุ๊บเนี่ยคนเต็มเลย <laughs> เนี่ยรถไฟฟ้ามาแล้ว รถไฟฟ้ามาแล้วทุกคน ได้ feel ได้ feel สวยงาม รถไฟฟ้ามานะฮะ ทำไมรถไฟฟ้าวิ่งช้าจัง หรือหรือหรือเรามองเรามองไกลๆมาเลยดูช้าเหรอ เห็นไหม รถไฟฟ้า มันเขาวิ่งเรื่อยๆเนาะวิ่งเรื่อยๆเอื่อยๆชิวๆอะไรเงี้ยเนาะ เห็นไหม ไปแล้วไปเดี๋ยวเราลงด้านล่างแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็จะไม่มีอะไรละ ด้านบนก็คือเป็นโซนแบบที่กำลังก่อสร้างอยู่แล้วก็เป็นโซนของโรงแรมนะครับ เดินลงด้านล่าง ถ้าใครจะลงเลยก็เดินไปตรงตึกนี้นะฮะ ข้างในมันจะมีลิฟต์ลงไปชั้นหนึ่งได้เลย ชั้นหนึ่งชั้น G อย่างเงี้ยนะครับได้เลย ไม่ต้องแบบว่าลงไปทีละชั้นทีละชั้น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงลงไปเดินข้างล่างอีก แล้วก็เราจะเดินลัดไปที่ชั้นสี่ เมื่อสักครู่เราออกมาจากตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเมื่อกี้ขึ้นไปด้านบนใช่ไหมเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกัน ขอแบบ เดินลงไปด้านล่าง ตอนกลางคืนก็น่าจะสวยเนาะ ว่าจะมากลางคืนก็ไม่ได้มาสักที มันก็มีมันมันก็มีธุระไปทางอื่นในตอนค่ำอ่ะ นี่ อ๋อ อันนี้ก็คือเดินขึ้นไปเอาเราต้องเดินลงไปอีก เดินลงไปอีก เดินลงไป เดินไปทางนี้ เดินลง เดินลงท่านล่าง ไป วันนี้น้ำตก แต่ว่าตรงนี้ไม่มีปลานะ อ๋อ นี่ เดี๋ยวเราเดิน ย้อนไปทางนี้ อะไรอ่ะโอ้ต้นหมักเม่า อ๋อต้นหมักเม่า ที่มันกินได้ใช่ไหม อันนี้ กระพี้จันทร์ นี่ต้นกระพี้จันทร์ แต่ละต้นเขาก็จะมีแบบบอกเขานะ เนี่ยกระโตนต้นนู่นต้นนี่อะไรเงี้ยนี่ก็จะมีนี่เห็นไหม อันนี้ประดู่แดง นี่ต้นใหญ่มาก เดินลงมาด้านล่างละ ว้าว โซนโซนด้านล่างนี่จะเป็นปูนนะครับเพราะว่าเป็นกระเบื้องนะเพราะว่าไม้อยู่ข้างบนอันนี้ก็จะแบบเป็นโซนแบบ ผสมผสานเนาะ ก็จะมีแบบว่าไม้บ้าง ปูนบ้าง นี่ไงเป็นที่นั่งแต่ว่าก็ไม่ค่อยมีคนมานั่ง จะมีตอนค่ำๆแหละ อืม อ๋อมาถ่าย จะมาถ่ายแบบรูปอะไรอย่างนี้ มาถ่ายรูปตรงนี้กัน คือทุกคนหลังฝนตกอะตอนนี้รู้ไหมว่ามันอะไรมันอบอ้าวมากคือมันไม่มันไม่เย็นแล้วตอนนี้คือมันอากาศมันอบอ้าวมันร้อนมันแบบ ร้อนอบอ้าวเนาะ เป็นเพราะว่าแบบเหมือนฝนมันตกแต่ว่ามันตกแล้วมันก็แป๊บหนึ่ง พื้นมันก็ระอุขึ้นมาไงเพราะกรุงเทพมหานครมันมีแต่พื้นปูนไง แล้วรถยนต์วิ่งอะไรเงี้ยอากาศก็เริ่มร้อนละ นี่เห็นไหมเขาจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้แบบเยอะแยะเลยมันจะเป็นเป็นชั้นๆเห็นเป็นไม้อันนี้เราจะเดินไปตรงนี้นะครับเพื่อที่จะเดินเข้าไปในโซนชั้นสี่นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนที่พาเดินเล่น สวยมาก เห็นไหม อ่ะ เดินไปทางนี้ บรรยากาศ นี่เขาเดินออกมาจากทางนี้เห็นไหม มันจะมีจุดทางออกอยู่ อันนี้เป็นจุดเด็กเล่น นี่ แล้วก็ เลี้ยวเข้าไปทางนี้เลย เรียบร้อยนี่ชั้นสี่นะครับ